สวัสดีครับทำกินเองวันนี้แอดมินมีวิธีการทำแกงป่าปลานิล ง่ายๆอร่อยๆหอมๆแบบนี้มาฝากนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีทำกันก่อนเลยดีกว่าครับ อันดับแรกนะครับปลานิลนะครับ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับขูดท้องให้เรียบร้อยนะครับจะช่วยลดกลิ่นคาวนะครับ มะเขือเปราะนะครับหั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้นะครับช่วยให้ไม่ดำนะครับ ถั่วฝักยาวหั่นชิ้นนะครับ ใบมะกรูดฉีกครับ พริกแกงเผ็ดครับ ข้าวโพดอ่อน กระชายซอย เกลือป่นครับ ผงปรุงรสครับ พริกชี้ฟ้าแดง พริกไทยอ่อน น้ำปลานะครับ ใบกะเพราครับผม ส่วนผสมมีเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราเริ่มเลยนะครับอันดับแรกตั้งน้ำให้เดือดนะครับใส่พริกแกงเผ็ดลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็รอพริกแกงละลายสักครู่นะครับจากนั้นนะครับตั้งให้เดือดจนมีกลิ่นหอมก่อนเลยนะครับ นี่นะครับให้เดือดพุ่งขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับนำปลาใส่ลงไปได้เลยนะครับ เวลาที่เราใส่ปลานี่น้ำต้องเดือดพุ่งและไฟแรงนะครับจะช่วยให้ปลาไม่คาวได้นะครับ หลังจากใส่ปลาไปแล้วนะครับเราก็จะตั้งรอจนกว่าปลาสุกนะครับฉะนั้น อย่าคนนะครับ ตามด้วยมะเขือเปราะนะครับ ถั่วฝักยาวครับ ข้าวโพดอ่อนครับ นี่นะครับ ตั้งสักครู่นะครับรอให้ผักสุกก่อนนะครับ โรยกระชายลงไปครับ ใบมะกรูดครับผม เสร็จแล้วก็ตั้งรอน้ำเดือดสักครู่ให้เครื่องสมุนไพรต่างๆมีกลิ่นหอมออกมาก่อนนะครับ ตามด้วยพริกไทยอ่อนนะครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับปลาสุกแล้วนะครับเราจะเริ่มปรุงรสกันแล้วนะครับ น้ำปลาครับ เกลือป่นครับ ผงปรุงรสครับผมเล็กน้อยนะครับ โรยด้วยพริกชี้ฟ้าแดงนะครับหลังจากที่ทุกอย่างสุกดีแล้วเรียบร้อยนะครับ ตามด้วยใบกะเพรานะครับเร่งไฟแรงนะครับให้ใบกะเพรามีกลิ่นหอมนะครับ นี่ครับแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับ เมนูแกงป่าปลานิลง่ายๆอร่อยๆในแบบของทำกินเองนะครับอัตราส่วนต่างๆแอดมินเขียนให้เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆอยากลองทำสามารถทำตามได้เลยนะครับ หรือใครอยากให้แอดมินทำเมนูไหนนะครับสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ วันนี้แอดมินต้องขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ